สบายดีพแว่พว่น้องมาพบกับสองรัตนาชาแนลเนาะมานในสิภาทุกคนไปเที่ยววัดเล่าเวเดวันเนาะยู่แคนาดาวัดไ่กุม,มูในแคนาดาเนาะไปชมกันได้เด้อ พี่น้องจาเคลื่อนประมาณ30มสิบนาทีหอดวัดทั้งวัดเป็นกันยังจิปูทางเฮ็ดทางใหม้บัดเนาะปูชิเม็นวัดเทงงามๆเขาวัดแล้ววนราวดริวันหอดแล้วพี่น้องมาเบิง์เด้อตอนเช้าของกินไปให้ทานทานนะพอพอจะเอาขึ้นไป เนี S <S ่ยาใหญ่ทังบอบอลกันอันนี้อาจารย์มาบอกบกเขาเนี่ยบอกไปเออบอกเขานำซเนาะเอาไปเป็นอันนี้ของของของอาจารย์ yes yeah yeah, yeah. นำขึ้นไปเป็นเท่าไหร่เท่เทาเพื่อใช้งานสนุกเพราะว่าช่วงนี้เขาปิดเขาบอกให้คนเขามาเนาะส่วนโควิดนี่แต่ผู้เปินมาส่งอาหารได้ป้าเอาให้ป้าไปจันแพงจันมาไอ้พ่อเพินเอาให้หก็ได้ าไปได้เขาทังนี้ได้ไหโอ้ตรงเขาทั้งหนึองเขาปิดเป็นนอกเขาบ่วย้เขาส่งโควิดพวาพยายามไม่ยังร้ายอยู่เนาะวัดใมนี่ดาด้เนาะีกาดีด ส่องนี้เขาบอยเขาเนาะเพราะอันส่องโควิดเพรอไมันออยังเขายังปิดอยู่เขายัางกอกดาวอยู่โควิดไมนยังไลยอยูยย่สพาทุกคนมาเบาิังเพราะเขาบอยคุ้นเขาหวยคนเขาเนาะเฉพาะอันนี้มาส่งฆ์กินเนื้อทานที่ซื้อหรอจังจะไหนมาเนาะพูดที่ว่าเขาเจาะพันอันมาเหรอนี่ซื้อเขาบ่อยมากเนาะ ป่าลุกขนาคร,รเปิดในค่อนติดสายะมาแต่บัเซ่เพราะว่าส่วนนี้เขาจะเล่คน,นกับบมี่ตัพญา,าไม่ได้ว้ายอยู่ในแครนด่า นายกูมู 煎盘。天 หาหน่วยอู้หันหวงไข่อู้ตัวใหญ่เนาะหาหลายแทะโอ้ไข่ต้องน้ำโอ้ my god เอ้าเอามาเอามาไข่นบ่ได้บ่บ่แล้วมันเตะทิ่มมามันก็เตะทิ่มันเขาจับนึ่งอ๋อเด็กตัวนั้นหน่วยนัะกองโครโรอยู่บนนี้ใช่มัได้อยู่เท่านี้โอ้มันไข่มันไข่ไปซาซาที่สั้นมันไข่ไปเล่ยไปเนาะใช่เด็มันมาอะไรนะ เดเอาลงเดือนน้อยเดี๋ยเดี๋ยเอาลงแถวนี้เออบีนั่นแหละเดี๋ยวมันมาแหละโอเคมาแล้วเดี๋ยวจะปาเดียมาเดี๋ยวโอ้ปลาดุกได้ขนาดเยอะปลาดุกได้ขนาดเป็นเรื่องของสัตว์ดำเฮอยปลาดุกเออเดียวซื้อปลาดุกตีดำปลาดุกมันมีนวดโอ้ไม่เน้่ยตรงหันมันไล่ไล่พอมันจะมาเออเป็นพวกปลาดุกมันไม่มีนวดเหรอ

เดือปลาก็แม่เดือปลาก็มามีไว้ใช่เหรอเดือปลาไว้ปลาหลายเนาะโอ้หานกับมานแค่หลายอันนี้มันยังยังมาบ่หลายนะโอ๋ยมันตกน้ำมันไข่ตกน้ำอู้หลายเนาะหานอยู่หลายหลายพวกไว้ไข่พวกไว้แม่หมาโอ้ไม่ใหญ่ข้าจะเอาพวกมันเด็กอู้หัวหัวไข่มัน ต่างประเทศหานมายแต่เขาบอกกินได้เพราะว่ามีตัวมาคนห่วงเน่ยจันจนมาผ่านผ่านพยายาม้ห้างไหนเห็นบอกใช้ห้างมันอ๋อไมน้ไขรนะใครมันหน่งเนาะายเนาเตันนี้กตัวนี้มัสองหน่วยเนาะ โอ้เปนไทร้ายเนาะเป็นว่าต er ัวเมีร้ายดิทีเทียดิหหานไม่ตกเป็นไงเป็ไงพี่น้องมาลงกันเนาะหาน้ายแถร้ายมาคนบังหล่ยลคนโอ๊ยเฮงเฮงเฮอู้หูให้ไปี่เางอู้หูีหานหนเลยโอ๊ยก็ร้ายแถร่้ายว่ะหัวไครอบังเลยเด้อ นครไรมาอ้าวมัน okay. ก right oh, <claro. S 1> ็เอามันก็อไปเห็นมันรมันจับแล้วมันโอ้เตเอาอโอ้เไรไรวาเนาะใครไรใต่ย่ามันใครที่นี่ไม่ด้นี่าย่ามันไครนะฮะ่นหยามันใครมันบอจานนลโอ้อู้หนหวงอเนหัวงใครไ้มาไเนาะไไไวา ย่ามันไข่ที่มันบอจลจานแโอ้ย่ามันไขน่นีเดน่นไรวะโอ้เดไข่มันใแม่หรอะโอ้มันทมใบวะโอ้อ้มันเคลียทบใบตีขยาเดวมันหวงมันหวงมันใบเนี่ยอ๋เด็เห็นบอ โอ้ยมันทมใหม่มันทมใหม่เนี่ย้ีโวงเราาปาตแม่มาคือฝรั่งตัวฮันตัวฮันบ้านเขาบ่มีไแม่เหรอไงคือฝรั่งแล้วคะว่าไงอะไนิตุเป็ดฝรั่งเรือันอะเป็ดฝรั่งเป็รังใหบิั่งสูงะวังเลยสวัสดียมันสวบเลยดูสวัเลยดูมันหวงเลยมันหวงโอ้มันหวงกูมันเลยหย่า ่งอาม้าโอ้หานทำมละมั่งบฝรั่งใหญ่คือฝรั่งเห็นบ่ร้ายเหตรายมาเน่ะจันเนาะร้ายเหรายมาท่านทาเแคกมากขเเขาาไปต้มเลยเอานไปให้คนเล่าบึงบงกันแล้วพี่น้อง ไข่หานไข่หานไข่หานตางประเทศไข่านต่างประเทศไข่ห่านเยอะอีกล้วเห็นไหมาเห็นไหมป่ไปได้ถ <c oughs> ัดไปแต่ตกกามันมันซับกินออกตกกากินของมันดิโอ้มัน่เยแม่ว่ามันไล่ซวบกันแล้วไปวทัโอเคอาจารย์ ใช่ที <O> ่รถโอเคโอ้ยกดกดอาจารย์กับอาหารโอเคครับยัยเด้อย <Yeah, S 1> ัยย <yeah, yeah. S 1> ัว okay, ันเล้ากับสีเปรียงทะเลน้องพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กแดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้พี่น้องบาย